The real trip หมาทิพย์คนทิพย์ไปด้วยกัน
วันนี้นะครับเราจองทริปนะครับเพื่อน้องคิตตี้นะครับโดยที่พี่ออฟนี่นะครับไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะต้องไปหัวหน้าทีมของเรานะครับในวันนี้นี่น้องคิตตี้สวัสดีเพื่อนๆหน่อยแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาน้องคิตตี้นะครับไปเที่ยวที่ หัวหินนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงหัวหินเลยทีเดียวเนาะมันจะถึงน่าจะอยู่ประมาณชะอำมากกว่าเนาะเราจะพาไปพักโรงแรมสุดหรูนะครับที่น้องหมาเนี่ยสามารถเข้าไปพักได้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวเรามาแอบดูคิตตี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง จ้าเอ๋คิตตี้จ้าเอ๋หัวหน้าทีมกระโดดขึ้นมาเร็วเอ้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน นี่ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสี่แยกวังมะนาวแล้วนะครับ เป็นสี่แยกที่จะเลี้ยวไปเพชรบุรีนะครับอันนี้ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงโรงแรมโนโวเทลแล้วโนโวเทลหัวหินชะอำบีชรีสอร์ทสปานี่นี่คือทางเข้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปนี่เลย ทางเข้ามีความขรุขระนิดๆเนาะ <laughs> ไม่ขรุขระนิดๆแล้วขรุขระมากเลยน้องคิตตี้ตื่นยังน้องคิตตี้ตื่นแล้วโอ้โหตนอยู่บนตัวมากเลยดูดิ โอ้ นี่นะครับเป็นโรงแรมที่เราจะพาน้องคิตตี้มานอนกันคืนนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยดูน้องคิตตี้ทรงตัวดิโอ้ยโอ้ยไหลไหลโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้องคิตตี้ทางคุกะทางเข้าโรงแรมคุกะโอ้ย โอ้ยโอ้ยน้องคิตตี้ น้องคิตตี้ทรงตัวให้ได้เร็วเร็วเร็วทรงตัวได้ไหมน้องคิตตี้ทรงตัวได้ไหม นี่ครับเห็นไหมครับตึกที่อยู่ตรงนั้นครับคือตึกโรงแรมโนโวเทลนะครับ เอ นี่ถึงแล้วทางเข้า โรงแรมนะครับ โอ้วิว นี่คิตตี้อยู่นี่อยู่ในแคปซูลแล้วทำไมเอียงเอียงแบบเนี้ย คือป้าป่านั่งเอนตัวก็เลยเอียงอยู่อย่างนี้ นี่อันนี้จะเป็นบริเวณตรง front reception นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทะเลที่เห็นนกบินอยู่ตรงนั้น เป็นโรงแรมติดทะเลเลย มันจะย้อนแสงนิดนึงนะเพื่อนๆมันก็เลยจะดูมืดๆไป ช่วงนี้คนไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็วันที่ผมมาเนี่ยเป็นวันศุกร์ด้วยเขาก็เลยไม่ได้แบบเปิดไฟอะไรมากมายเนาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเขาก็ต้องประหยัดงบประมาณนิดนึง นี่ นี่เพิ่งอาบน้ำมาไม่ใช่หรอเราอะ
ไม่น่าเลยแล้ว
ทำไมดูหน้าสกปรกแล้วเพิ่งอาบมาเมื่อเช้านี้เองมีโซนแบบโซนเด็กด้วยนะครับแบบมีของเล่นเด็กตั้งอยู่อะไรอย่างนี้ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย Tour and Adventure สยาม Adventure Club เด็กๆน่าจะชอบนะที่นี่ นี่ดูวิวทะเลเด็กสวยมากเลยลมพัดเย็นสบายมากนะครับวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะ อ่าน้องคิตตี้ถึงแล้ว
อุ้ยมีที่นอนของหนู่ด้วย
นี น้องคิตตี้มีที่นอนของหนูด้วยมีเบาะแล้วก็มีพรมแล้วก็มีชามให้หนูด้วยน้องคิตตี้ดีใจไหม น้องคิตตี้ดีใจไหมโอ้ย
อืม ไปดูวิวกันไปดูวิวกัน
เดี๋ยวไปดูวิวกันดีกว่าตอนนี้น้องคิตตี้กำลังสนุกสนานกับการวิ่งเล่นบนพื้นไม้บาเก้นะครับ นี่ วิ่งเลยวิ่งเลยอยากวิ่งไปไหนวิ่งเลยอ่ะห้องของคุณแล้วอันนี้เป็นห้องของคุณแล้วคุณวิ่งได้เต็มที่เลยอ่ะคุณจะวิ่งไปไหน คุณคิตตี้คุณคิตตี้จะวิ่งไปไหน แต่ห้ามวิ่งเข้าห้องน้ำนะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารีวิวห้องกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับพอเราเข้าห้องมานะครับด้านขวามือของเรานะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับนี่ เป็นตู้ยาวๆแบบนี้เข้าไปนะครับอันนี้จะมี ไฟฉายมีเตารีดด้วยใครที่ไม่มีเตารีดเอ้ยใครที่ไม่ได้รีดเสื้อมานะครับสามารถเอามารีดที่นี่ได้เลยมีเตารีดให้นะครับอาจจะต้องรีดกับที่นอนหรือว่าพื้นไปนะครับ นี่เดี๋ยวปิดก่อน เรามาดูอีกด้านหนึ่งว่ามีอะไรอีกด้านหนึ่งจะเป็นตู้เซฟครับมีตู้เซฟไว้ให้นะครับมีลิ้นชักนะครับเอาไว้ใส่ เสื้อผ้านะครับอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นใส่ไดไว้ อ๋ออันนี้เป็นแบบใส่เก๊ะใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้เลย ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างโอเคเลย นี่เข้ามาก็จะเป็นชักโครกมี อ่างล้างหน้านะครับยาวๆแบบนี้เลยนะครับ มีอะไรเนี่ยอันนี้คืออันนี้มีสบู่ให้นะครับมี shower cap ให้นะครับมีผ้าขนหนู ผ้าขนหนู นี่นะครับอันนี้จะเป็นบริเวณห้อง shower นะครับ ก็จะแบ่งส่วนออกมา จากห้องชักโครก <laughs> นี่นะครับข้างในก็ จะมีนี่เลย เป็นแชมพูแล้วก็ shower gel นะครับ อ่าตรงนี้มีกระจกให้ด้วยเป็นกระจกอันนี้เป็นกระจกอะไรเนี่ย กระจกขยายเหรอ อ๋อสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการชะโงกหน้าไปส่องแบบนี้นะครับก็มาส่องตรงนี้ได้เลยนะครับชัดเจนกว่า ถัดมาก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตู้ อันนี้เป็นตู้อะไรเนี่ย เป็นตู้ใส่ตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีชั้นข้างล่างอยู่ แล้วก็มีกาน้ำร้อน มีน้ำดื่มให้นะครับ มีกาแฟซองๆแบบนี้ นะครับ นี่มีชั้นวางแก้ววางของ ไม่ชอบกาแฟแบบนี้เลยอ่ะ จริงๆเขาน่าจะแบบเอากาแฟแบบ three in one มาให้เนาะ ที่แบบชงง่ายๆไม่ต้องผสมเองอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนชอบกินไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาน้องคิตตี้ไปเดินเล่นริมทะเลกันนะครับ ไปถ่ายรูปเล่นกันเนาะใช่ไหม ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วน้องคิตตี้พร้อมหรือยัง น้องคิตตี้น่าจะหิวน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำให้น้องคิตตี้หน่อย น้องคิตตี้ นี่น้ำน้องคิตตี้นี่เลย อ่า กินในพี่วัวเลย อ่า คิตตี้มาใส่เสื้อชูชีพกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปลงเล่นน้ำทะเลกัน เราจะพาน้องคิตตี้นะครับ ลงไปเล่นน้ำทะเลกันที่หน้าหาดเนาะ นี่ดูบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายตึกให้ดูก่อน นี่คุณดูคุณดูอลังการมากใหญ่โตมาก อ่ะกลับมาที่ไปดูน้องคิตตี้ว่ายน้ำกัน อันไหนสนามหญ้ามีสนามหญ้าของน้องหมาให้เดินเล่นด้วย ใช่ไหมไหนตรงไหน ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณสนามนะครับ สนามที่เขาเอาไว้ทำกิจกรรมนะครับ ของโรงแรมเลย ข้างล่างก็จะมีห้องสัมมนานะครับ ข้างล่างนี้จะมีห้องสัมมนาด้วย นี่มาดูน้องคิตตี้กันดีกว่า น้องคิตตี้เดินดิทำไมไม่เดินล่ะ เดินมาคิตตี้เดินมาเร็ว คิตตี้เดินมา คิตตี้เดินมา คิตตี้ไม่ยอมเดินนะครับ ตอนนี้ทรงตัวไม่ได้นะครับ ในชุดว่ายน้ำนะครับ คิตตี้ คิตตี้ คิตตี้เราเดินชุดว่ายน้ำสิ นี่นะครับเราลงมาข้างล่างนะครับ บริเวณสระว่ายน้ำนะครับโหจะบอกว่าวิวดีมากๆเลยตรงนี้นะครับ นี่เห็นวิวมุมกว้างของสระว่ายน้ำเลยที่ทอดยาวไปกับขนานกับทะเลแบบนี้เลยนะครับโอ้สวยมากๆเลยสลับกับต้นมะพร้าวนะครับ ที่มีลมพัดไหวแบบนี้นะครับ สวยมากๆบรรยากาศชิลมากๆเลยนะครับ ที่เห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่จะมีกระสอบทรายนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายต่อยมวยอะไรอย่างนี้ก็มาซ้อมต่อยได้ตรงนี้เลย และตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณส่วนของเด็กนะครับ เป็นส่วนกลางนะครับนี่ แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่นะ เพราะว่าไม่มีเด็กมาเล่นเลยนะครับ ตอนนี้ แต่มีน้องๆกับครอบครัวว่ายน้ำกันอยู่นี่ ตอนนี้น้องคิตตี้ไปรออยู่ตรงนู้นแล้ว และไฮไลท์ของที่นี่นะครับ เพื่อนๆนี่เลยสไลเดอร์นะครับ นี่จริงๆแบบสไลเดอร์ตามโรงแรมปกติก็ไม่ได้ค่อยยาวเท่าไหร่นะ อันนี้รู้สึกว่าแบบยาวมากๆเลยดูดิ เออ อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวจะลองมาเล่นดูนะครับ อ่าเดี๋ยวรีวิวให้ดูนี่มุมกว้างนิดนึง เออ เออ โอ้พระอาทิตย์แบบแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะอันนี้ตัวตึกโรงแรมนะครับ เดินระวังกันด้วยนะทุกคนระวังมะพร้าวตกใส่หัวนะครับ ส่วนที่นี่ร่มรื่นน่าเดินมากๆเลยอะ น้องคิตตี้ไปไหนแล้วตอนนี้ อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็พาน้องคิตตี้นะครับมาถึงทะเลแล้วนี่เป็นไงลมพัดหน้าแบบโต้ลมมากเลยนี่ <laughs> ก็ลงได้อยู่เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำใหม่อยู่ดี ตอนนี้นะครับน้องคิตตี้แข็งเป็นหินแล้วนะครับ หลังจากที่ใส่ชุดนี้เข้าไปนะครับตัวแข็งเป็นหินเลยนะครับสงสัยจะไม่ชอบ <laughs> คิตตี้ คิตตี้เรามาทะเลทำไมเราดูไม่สดใสร่าเริงเลย เราดูไม่สดใสร่าเริงเลย โอ้ดูดิลมพัดแบบรุนแรงมากเลย น้องคิตตี้น้องคิตตี้หันมาเร็ว ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอ้ไม่ยอมเล่นกับกล้องเลยดูดิหน้าบูหน้าดูไม่มีความสุขเลยอะลมมันพัดหน้าไม่มีความสุขเลยดูดิ โอ้อะไรของหนูเนี่ย ไม่ชอบลมเหรอลูกน่าจะไม่ชอบลมลมแรงมากเลยดูดิ คิตตี้หลับไปแล้วโอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ยดูดิหมดสภาพแล้วอะ น้องคิตตี้คิตตี้หนูยังไม่ได้ลงเล่นน้ำเลยนะลูก โอ้หมดสภาพเลยนอนแลบลิ้นหอบ <laughs> พี่ก็ให้กินน้ำไปนะครับ นี่น้องคิตตี้มีม้ามาด้วยน้องคิตตี้เห็นม้าไหม โอ้น้องคิตตี้เห็นม้าไหม เห็นม้าหรือเปล่าน้องคิตตี้เห็นม้าหรือเปล่า อืม ขี่ม้าด้วยเนาะ ขี่ม้าด้วยขี่ม้าไหมน้องคิตตี้ขี่ม้าไหม โอ้น้องคิตตี้บอกไม่เอาดูเด็กร้องไห้เลย ไม่ขี่ม้าหรอ โอเคเดี๋ยวเราเดินลงไปเหยียบน้ำทะเลกันหน่อยนะครับเราจะได้รู้ว่าเรามาถึงทะเลแล้วนะ เราเดินมาที่ทะเลแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะลงทะเลแล้วนะครับ น้องคิตตี้เดินบนทราย นี่น้องคิตตี้เดินบนทรายจ้า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เดินบนทรายอ้าวจมทรายลงไปแล้วจ้า สนุกไหมชอบไหมชอบไหม ชอบไหม นู่นนี่ป้าป่าออฟนำไปตรงทะเลนู่น นี่ขึ้นช็อตคิตตี้แล้วโอ้ อ้าวเปียกหมดเลยคิตตี้เปียกแล้วอ่าขาเปียกแล้ว โอ้ยงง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 ใครอาบน้ำหนูอีกรอบนึงเนี่ย happy ไหม happy ไหม ชิมน้ำทะเลยังเค็มเปล่า
คิตตี้กลับบ้านเร็ว
คิตตี้เป็นอะไรอ่ะทำไมยกขาเมื่อกี้ไม่ยอมเดินอ่ะ
นี่มาเร็วกลับบ้าน
คิตตี้ไม่ยอมเดินอ่ะ
คิตตี้กลับบ้าน
คิตตี้เดินเร็ว
กลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว
คิตตี้เดินเร็วเอ้าไม่ยอมเดินกลับมา
มาเร็วมาเร็ว
เดินเดินเร็วเร็วเดี๋ยวจมทรายเร็ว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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็วไปโรงแรมกลับโรงแรมเร็ว
เร็วกลับบ้าน
นอน เออไว้แล้วอย่าเลย
เอ๊ะว่ายน้ำเหรอคะ นี่หัดว่ายน้ำเหรอคะ
โอ้
คิตตี้ ตี้จ๋า หัดว่ายน้ำเหรอคะ
นี่ มันไว้น้ำไว้
อ่ะไปแล้วเล่นน้ำกัน
เล่นได้ไหม
เปียกไปหมดแล้วมานี่เปียกหมดแล้ว
ไม่เดิน
มานี่มา คิตตี้มาหาป้าป่ามา คิตตี้
โดนน้อง นี่ โอ้ โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ไว้ไว้น้ำแล้วนี่ไป
ตอนนี้นะครับน้องคิตตี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มนะครับ นี่น้องคิตตี้ก็ นอนนะครับ ก็จะนอนได้นี่วุ่นวายมาก ไล่เห่าคนโน้นคนนี้นะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับคืนแรกที่โนโวเทลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีเช้าวันที่สองครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นเช้าที่สดใสมากๆเลย บรรยากาศก็แบบนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวเราจะลงไปกินอาหารเช้ากัน แต่ว่าเราจะเอาน้องคิตตี้ไว้บนห้องนะครับ เพราะว่าทางโรงแรมเนี่ยไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงนะครับ ไปที่ห้องอาหารได้นะครับ จะบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะ อาหารเช้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็ปริมาณเนี่ยจากบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมครับ ที่ผมเคยอ่านรีวิวมาเนี่ยก็จะเหลือประมาณแค่นี้ครับ อันนี้มาไม่ทันครับผัดซีอิ๊วคนตักไปเกือบหมดเลย ก็จะมีผัดซีอิ๊วมีข้าวต้มนะครับ มีขนมปัง ก็จะมีสลัดบาร์ด้วยนะครับ นี่เป็นบาร์เล็กๆแบบนี้เลย คนที่ลดความอ้วนนะครับ ก็มากินสลัดได้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเบเกอรี่ครับ นี่มีครัวซองมีขนมแบบนี้นะครับ น่ากินมากๆเลย การมีขนมหวานเนี่ยทำให้ชีวิตของผมเนี่ยอยู่รอดแล้วแหละ นี่ butter cake น่ากินมากๆ อันนี้จะเป็นเค้กมัฟฟินมั้ง นี่ขนมปังเราก็เอาใส่เครื่องปิ้งได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ไปตักสลัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสลัดจานจุ่มจิ๋มแบบนี้เลย แล้วก็เป็นขนมหวานเลยนะครับ มีผัดซีอิ๊วได้ผัดซีอิ๊วมาหน่อยหนึ่งนะครับ จากที่เหลือจากเมื่อกี้นี้ อันนี้จะเป็นเมนูผัดไทยนะครับ ผัดไทยหมูครับ อันนี้เราจะสามารถสั่งกับพนักงานได้เลย ก็คือจะรวมในเซ็ตฟรีอยู่ในอาหารเช้าแล้วนะครับ นี่เมนูเซ็ตฟรีของอาหารเช้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีไทยเซตนะครับ มีมี Western set นะครับ เป็นพวกออมเล็ตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีข้าวผัดครับ อันนี้หมีซีก็สั่งจากพนักงานเหมือนกันนะครับ เป็นข้าวผัดปลาหมึก เราก็สามารถสั่งได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าสั่งได้ไม่จำกัดนะครับ นี่ก็จะเป็นออมเล็ตนะครับ ที่ใส่เครื่องเคียงทุกอย่างมาเลยในจานเดียวนะครับ ก็โอเคดีนะครับสำหรับอาหารเช้า แต่ว่ามันค่อนข้างปริมาณน้อยไปหน่อยก็เข้าใจครับเป็นช่วงโควิด อันนี้เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ขึ้นมาบนห้องพักแล้วครับ เตรียมที่จะเช็คเอาท์ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวหัวหินนะครับ ที่มีน้องหมาอยากพาน้องหมามาด้วยเนี่ย ก็โรงแรม โนโวเทล หัวหินชะอำบีชรีสอร์ทแอนด์สปาเนี่ยก็เป็นโรงแรมที่น่าสนใจโรงแรมหนึ่งเลย เพราะว่ามีวิวที่สวยมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในทริปน้องหมานะครับ ทริปหน้านะครับ มาดูกันว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ